เจนนี่ blackpink นะคะ ยิงแม่นค่ะ ลิซ่านะคะถึงกับทำตาปริบๆกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะในรายการ Knowing Brother ค่ะ ก็มีหลายโมเมนต์มากเลยนะ ทั้งท่าเต้นวากาวาก้านะคะของโรเซ่นะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับเสียงร้องอันทรงพลังของเธอค่ะ ต้องบอกว่าเพราะมากๆเลยเนาะ รวมถึงนะคะการเต้นท่าปูหนีบอีปินะคะของลิซ่าเนาะก็หลายคนค่ะก็กลายเป็นไวรัลไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยในเมืองจีนนะคะเต้นตามกันเป็นทิวแถวเลยค่ะ แล้วก็มีอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะซึ่งก็เป็นช่วงตอนค่ะที่ลิซ่าหันไปถามนะผู้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะถามว่าเอ่อมีคำถามหนึ่งค่ะที่เธอมักจะถูกถามมากที่สุดเลยนะ คุณลองทายดูสิคะว่าคืออะไรนะคะ ซึ่งคุณคยองฮุนค่ะก็เดาว่าอืมน่าจะเป็นผมหน้าม้าของเธอหรือเปล่านะที่มันไม่ขยับเลยนะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็บอกว่าคุณนะคะทายถูกต้องมากเลยค่ะ มันเป็นหัวข้อนะคะที่คนไทยก็พูดถึงนะ เรื่องนี้มากๆเลยด้วยเหมือนกันนะคะ และเธอค่ะก็มีการสาธิตนะคะการฉีดสเปรย์นะคะ การทำให้ทรงผมหน้าม้าของเธอมันคงรูปอยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนงานโคเชล่าแล้วหลายคนก็สงสัยนะว่าทำยังไงนะในขณะที่คนอื่นเนี่ยผมปลิวว่อนเลยนะคะ แต่ของลิซ่าเนี่ยหน้าม้าเธอเป็นหน้าม้าเหล็กมากๆเลยนะ แล้วก็พิธีกรค่ะก็มีการถามว่าแหมถ้าเกิดจะให้ถ่ายโฆษณานะแล้วแหวกหน้าม้าเนี่ยลิซ่าจะยอมไหม ซึ่งลิซ่าค่ะก็บอกว่า no no ไม่นะคะ ไม่มีทางนะคะ ซึ่งพิธีกรก็เลยบอกว่าแหมแล้วอย่างนั้นถ้าจ่ายสักสิบล้านวอนล่ะจะโอเคหรือเปล่า ซึ่งลิซ่าค่ะก็ตอบว่าได้ค่ะได้ค่ะ อะไรประมาณนี้นะค่ะก็เลยถามอีกนะคะว่าเอ๊ะถ้าลดเหลือสักห้าล้านวอนล่ะจะได้ไหม ซึ่งลิซ่าค่ะก็บอกว่าถ้าห้าล้านเหรอคะงั้นก็แหวกไปแค่ครึ่งหนึ่งละกันนะคะอ่ะก็เป็นโมเมนต์หนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นนะคะในรายการค่ะ ต้องบอกว่าตลกมากๆเลยนะเมื่อวานก็สนุกดีนะคะ เห็นเธอมาเต้นดุกดิกดุกดิกนะคะอืมเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นเนาะได้ดูกันแล้วหรือยังเอ่ยถ้าได้ดูกันแล้วนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ก็แนะนำค่ะว่าสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าทางรายการเขาก็มีการเอามาย้อนหลังให้ดูเหมือนกันนะคะ ก็นะมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า